ไปต่อกันในพื้นที่ของจังหวัดภูเก็ตค่ะพาไปเยี่ยมชมในส่วนของวิสาหกิจ สมุนไพรที่จังหวัดภูเก็ตค่ะซึ่งเขามีการนำในเรื่องของกัญชาเนี่ยมาต่อยอดนะคือใช้ประโยชน์จากกัญชาได้อย่างถูกต้องเพราะว่ากัญชาเนี่ยเมื่อมีการปลดล็อกกันแล้วเนี่ยหลายๆคนเนี่ยนำไปใช้ผิดวิธีมันก็ไม่ถูกประสงค์ที่ทางรัฐบาลเขาเขาตั้งใจที่จะปลดล็อกเพื่อที่ใช้ในส่วนของการทำทางการแพทย์ทางด้านของวิสาหกิจชุมชนและแหล่งท่องเที่ยวเพื่อสุขภาพนะคะสมุนไพรในพื้นที่ของจังหวัดภูเก็ตเนี่ยก็นำมาต่อยอดในการทำ
ค่ะ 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 ค่ะ
เขาเรียกว่ายาต้นตำรับค่ะ
ค่ะ
ค่ะต้องบอกว่าต้นกัญชานะคะนับพันต้นค่ะที่เห็นกันอยู่ณตอนนี้เลยค่ะคือฟาร์มปลูกกัญชาของวิสาหกิจชุมชนสมุนไพรและท่องเที่ยวเชิงสุขภาพภูเก็ตตั้งอยู่ในซอยเดชานรงค์ตำบลตลาดใหญ่อำเภอเมืองภูเก็ตเป็นฟาร์มกัญชาออร์แกนิกค่ะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยที่มีการควบคุมคุณภาพการปลูกเป็นระบบแบบครบวงจรตั้งแต่การเตรียมดินปุ๋ยและขั้นตอนของการปลูกไปจนถึงการแปรรูปเป็นผลิตที่ผลิตภัณฑ์นะคะที่มีส่วนผสมของกัญชาที่ใหญ่ที่สุดของจังหวัดภูเก็ตพร้อมกับเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงสุขภาพภูมิปัญญาไทยและสมุนไพรระดับดีมากค่ะในปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากกรมการแพทย์แผนไทยและแพทย์ทางเลือกโดยฟาร์มแห่งนี้นะคะทำการศึกษาเรื่องของกัญชามาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ค่ะครั้งแรกก็มีการเพาะปลูกนะคะโดยใช้เมล็ดสายพันธุ์หางกระรอกที่ได้รับจากกรมการแพทย์แผนไทยค่ะแล้วก็การแพทย์ทางเลือกจำนวน หนึ่งพันหกร้อยแปด เมล็ดอีกด้วยค่ะ
ในส่วนของนางสาววันดีเพชรชูค่ะประธานวิสาหกิจชุมชนสมุนไพรและท่องเที่ยวสุขภาพในพื้นที่ของจังหวัดภูเก็ตนะคะก็เล่าให้ฟังว่าค่ะทางกลุ่มได้เข้าร่วมโครงการปลูกกัญชาเพื่อส่งเสริมและพัฒนาปลูกกัญชาทางการแพทย์และวิทยาศาสตร์ส่งผลผลิตช่อดอกกัญชาที่มีคุณภาพให้กับคลังวัตถุดิบกัญชาของกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกเพื่อที่จะนำไปใช้ในการผลิตตำรับยานะคะเป็นแพทย์แผนไทยที่มีส่วนผสมของกัญชาปรุงผสมอยู่ในส่วนของกัญชาที่ได้รับการยกเว้นในในส่วนของพรบยาเสพติดให้โทษประเภทที่ห้าค่ะและเพื่อเป็นการและเพื่อเป็นการสร้างศูนย์เรียนรู้และรวมไปถึงการสนับสนุนการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพในพื้นที่การจัดจำหน่ายดอกกัญชาแห้งเพื่อเป็นการต่อยอดมูลค่าทางเศรษฐกิจค่ะทั้งนี้การใช้ประโยชน์จากกัญชานะคะทางด้านของการแพทย์และงานวิจัยที่เป็นนโยบายที่สำคัญของกระทรวงสาธารณสุขเพื่อเป็นการแก้ไขปัญหาการใช้กัญชาที่ผิดกฎหมายและเพื่อให้ประชาชนเข้าถึงบริการกัญชาทางการแพทย์ที่ปลอดภัยผ่านงานวิจัยและควบคุมคุณภาพให้ได้มาตรฐานเพื่อใช้รักษาโรคตามผลการวิจัยอีกด้วยค่ะ